คลิปนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับของ Wave 110i นะฮะตัวล้อแม็กปี 2022 นะครับก็คือราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับเดือนธันวา65 นะครับวันนี้ ราคาปรับลงมากนะครับผมนะฮะ ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับตัวสีน้ำเงินเทานะฮะ จากปกติใน 50,000 นะครับวันนี้ปรับลงเยอะมากนะครับผมนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Wave 110i นะฮะตัวล้อแม็ก ปี 2022 นะครับ ที่มีขายณปัจจุบันนะครับผมนะวันนี้มาอัปเดตนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาเงินสดนี่ถูกมากนะครับปรับลงเยอะเลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินเทานะฮะคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ ต่อแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เติมน้ำมันนะฮะรอปล่อยลูกค้านะครับก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคานะครับแล้วก็ ลองเครื่องนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับว่าเวฟ110นี่ ใช้งานนี่เป็นยังไงนะตัวนี้ก็เติมน้ำมันให้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม นี่ครับเวลาเปิดสวิตช์นะฮะก็จะเป็นไฟหัวฉีดจะติดแล้วก็ดับอันนี้คือปกตินะครับผมนะฮะหรือว่าถ้าตัวนี้มันติดค้างนะฮะหรือว่ากระพริบนี่ให้เพื่อนๆพี่ๆนี่เอารถเข้าตรวจเช็คตามศูนย์เลยนะครับผมนะฮะแต่ถ้ามันติดแล้วก็ดับอันนี้คือปกตินะฮะแล้วก็กดสตาร์ทมือนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็กดสตาร์ทติดแล้วนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับที่มีการแก้ไขแล้วนะครับแล้วก็ เป็นระบบไฟนะฮะไฟหน้านี้เป็นแบบ Full LED นะครับผมนะ เนี่ยไฟหน้าแบบ Full LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นแบบธรรมดานะฮะแบบหลอดนะครับไฟเลี้ยว เนี่ยไฟเลี้ยวจะเป็นแบบหลอดนะครับส่วนไฟหน้าแบบ Full LED นะฮะ อันนี้ก็ลองเครื่องนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ แล้วก็ราคานะครับสำหรับเดือนธันวา65นะครับราคาก็ปรับลงมากนะครับสำหรับตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2022 นะครับสำหรับเวฟ 110i ตัวนี้นะฮะ ปกตินี่ขายอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะ วันนี้ปรับลงนะฮะราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ 45,700 นะครับ ราคาตัวรถ 45,700 นะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะตัวนี้นะฮะจ่ายรับรถนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 46,700 บาทนะครับนี่ฮะ ก็คือตอนนี้ปรับลงนะครับ 46,700 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ ในส่วนของประกันรถหายนะครับ อันนี้เราก็ไม่บังคับนะฮะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากทำก็ปีละ900นะฮะ ถ้าทำก็จ่ายเพิ่มอีก900นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะหรือว่า ไม่อยากทำนะฮะก็จ่ายแค่ 46,700 บาทนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับผมนะเครื่องนี้เงียบกริบเลยนะครับผม อันนี้ลองเครื่องแล้วนะครับผมนะแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้ว ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 110 cc นะครับ เป็นระบบหัวฉีดนะครับ PGM-FI นะครับผมนะฮะ แล้วก็ ขนาดลูกสูบนะอยู่ที่ 47 มิลนะ ช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นในระบบของใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันนะ ตัวนี้เราเติมน้ำมันให้ลูกค้า101นะครับผมนะ ก็จะขึ้นประมาณครึ่งถังนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นถังใหม่นะครับ จุน้ำมันได้อยู่ประมาณ 5 ลิตรนะฮะ เนี่ยตำแหน่งบอกเกียร์นะครับเนี่ย ตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะมองง่ายนะครับเนี่ยก็จะเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับ ตามนี้เลยนะครับผมครับ สวยนะครับสีนี้นะฮะแล้วก็เป็นสีที่ขายดีมากนะครับ เพราะว่า Honda เขาทำมาทั้งหมดอยู่3สีนะครับสำหรับตัวเวฟ110นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะ ก็จะมีสีน้ำเงินเทาตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีสีแดงเทานะฮะแล้วก็สีดำเทานะครับ ส่วนราคานี่ราคาเท่ากันเลยนะครับ ทั้ง3สีนะครับ ก็คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 46,700 บาทนะฮะจ่าย 46,700 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ นี่อันนี้ก็ลองเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับเนี่ยก็จะมีบังโซ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์วน4ระดับนะก็คือเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับ เวลารถจอดนิ่งเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ นี่ฮะตำแหน่งบอกเกียร์ของเขานะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะไฟท้ายแบบธรรมดาไฟเลี้ยวก็แบบธรรมดานะฮะ เนี่ยท่อก็เป็นท่อตัวใหม่นะครับดีไซน์มาใหม่นะฮะ นี่ลายของเขาสวยมากนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าใช้มากนะครับ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นเนี่ยตอนนี้ก็ถูกมากนะครับ ที่ร้าน Honda นะฮะ BRY จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ อันนี้ ของเราจัดโปรโมชั่นนะฮะปกติใน 50,000 นะครับ วันนี้ปรับลงนะฮะเหลือ 46,700 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะฮะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะฮะแต่ว่าตัวนี้ทางร้านเขาจัดโปรโมชั่นเฉยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ ก็เลยจัดโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับ ก็คือภายในเดือนธันวานี้ก็ราคานี้นะครับผม นี่สวยงามมากนะครับผมนะ อันนี้ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับผมนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะฮะ เงินผ่อนก็จ่ายรับรถอยู่ที่250 บาทนะฮะส่งงวดอยู่ประมาณ 1,840 บาทนะฮะ ดอกเบี้ย 1.39 นะครับผมนะ แล้วก็ส่งยาวสุดได้4 ปีนะครับถ้าลูกค้าเพิ่มดาวนะฮะค่างวดก็จะลดลงนะครับผมนะ อยากส่งถูกๆนะฮะก็ดาวสูงๆนะครับ หรือว่าจะดาว 250 บาทก็ได้นะครับจ่ายแค่250 บาทก็ออกรถได้เหมือนกันนะฮะก็ส่งเรื่อยๆนะครับเดือนละ 1,840 กว่าบาทนะครับ นี่สวยงามเลยนะฮะหรือว่าจะซื้อเงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 46,700 บาทนะพร้อมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ใส่ตะกร้านะครับผมฮะ ก็ของแถมก็จะมีหมวกกระเสื้อนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเงินผ่อนนี่ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี3 ปีนะครับผมนะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะล้อแม็กนี่ล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะฮะ อันนี้เครื่องนะครับเงียบกริบเลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งคลัตช์นะตัวนี้ก็มีทั้ง สตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทขานะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับลายของเขาสวยนะครับสีนี้นะก็จะเป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีสีเทานะครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จดทะเบียนอยู่ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเทานะครับผมนะ เนี่ยไฟหน้านี่ เป็นแบบ Full LED นะครับผมความสว่างนี่ก็จะใสกว่าหลอดนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานนี่ก็จะยาวกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะท่านใดที่เคยใช้รุ่นนี้นะฮะหรือว่าเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่า ในแต่ละเขตในแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเวฟ 110i ตัวล้อแม็กนะฮะ หรือว่าตัวท็อปนะฮะปี 2022 นะครับอันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับผมนะ บางคนก็สอบถามมาว่าทำไมลดราคานะครับเวฟ 110 จะมาใหม่หรือเปล่า ยังนะครับผมนะฮะยังไม่มีข่าวเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ทางร้านเขาจัดโปรโมชั่นเฉยๆนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ